จากกรณีที่ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านบ้านบึงหมู่ที่หกจังหวัดสุรินทร์ว่าโดนสุนัขที่มีเจ้าของจำนวนหลายตัวกัดชาวบ้านในหมู่บ้านมาแล้วกว่า สามสิบ ราย ล่าสุดไล่กัดเด็กอายุ หก ขวบ จึงอยากจะวิงวอนผ่านสื่อมวลชนให้เจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้องนำสุนัขออกไปจากหมู่บ้าน เพราะตอนนี้ชาวบ้านหวาดผวากันทั้งหมู่บ้านแล้ว ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตามที่มีการร้องเรียน โดยเข้าพบกับนางสาวสิริวัสยา ตระกูลโชติศักดิ์อายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นแม่ของเด็กที่โดนสุนัขกัด และชาวบ้านที่เคยโดนสุนัขกัด พร้อมกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านที่เลี้ยงสุนัขดังกล่าว ชื่อนางนารี แต่กลับไม่พบเจ้าของสุนัข รวมทั้งตัวสุนัข ซึ่งเป็นสุนัขพันธุ์ไทย โดยชาวบ้านได้เล่าให้ฟังว่าทุกครั้งที่มีสุนัขกัดคน เจ้าของสุนัขก็จะนำสุนัขไปซ่อนเอาไว้ทุกครั้ง จึงเป็นการยากลำบากที่เจ้าหน้าที่จะเข้าถึง เพราะว่าเป็นสุนัขที่ดุมาก พอถึงเวลาก็จะเข้าบ้านพร้อมกับสุนัขที่เลี้ยงไว้ แล้วก็ปล่อยให้กัดคนที่สัญจรไปมาเป็นประจำ โดยแม่ของเด็กยังเปิดเผยอีกว่า อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไข เพราะว่าตอนนี้เดือดร้อนมาก เขาเลี้ยงหมาเอาไว้หลายตัวมาก แล้วตอนนี้ก็กัดคนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนแล้วสร้างความเดือดร้อน วิ่งผ่านหน้าบ้านก็จะวิ่งไล่กัดหมด แล้วก็ไปรื้อข้าวของชาวบ้าน เพราะว่าเลี้ยงหมาเยอะแล้วให้อาหารหมาไม่พอ มันก็จะวิ่งไปรื้อขยะบ้านนู้นบ้านนี้ ป้าอายุ แปดสิบสาม ปีก็โดนกัดมาแล้ว แม่กับพี่ชายก็โดนรุมกัด ล่าสุดเมื่อวานก่อนลูกชายก็โดน ร้องเรียนไปแล้วหลายหน่วยงานแต่ก็ไม่มีใครลงมา เมื่อวันก่อนก็โทรไปที่อบต.เขาก็บอกว่าเจ้าของสุนัขไม่ให้ความร่วมมือ และเขาก็ไม่สามารถจัดการอะไรได้ ตนเองก็เดือดร้อน ซึ่งบ้านของตนก็อยู่ใกล้ๆ ใครจะมาบ้านแล้วจอดรถก็ยังจะไม่กล้าจอดเลย เพราะสุนัขมันจะวิ่งมารุมแบบเป็นฝูง พออบต.จะไปตรวจบ้านแกก็จะเอาหมาดุๆเอาไปซ่อนไว้